สวัสดีคนเลยนะครับ ห่วย เอื้อยข่อยออกได้บ่นี่
ผมต้องเลื่อนบ่
บ่ บ่ละอ้าย หรือว่าอ้ายเดินหน้ามาได้บ่ล่ะ ให้เดียว
ได้ครับ
อ้ายสิเดินมาข้างหน้าได้บ่ มันสิลงยากบ่ล่ะอ้าย ย่านลงยากไหม ไหนมา เลื่อนมาละ
ไป เลื่อน
ไปเลื่อนแล้ว
ว่าแต่น้องชายอ้ายก็ไปไปแล้วนี่
หืม อ้ายออกไปละ
อ้ายก็เลื่อนออกมานี่
เออ ออกไปพร้อมกันนะ นี่ อ้ายขี่ออกมานี่ก็ได้นี่ อ้ายขี่ออกมานี่ปุ๊บนะ อ้ายก็ออกไปเลยนี่ ลงนี่ได้ก็ได้นี่
ลงนี่เนาะ
ครับ นี่อ้ายเข้ามามือเนาะ
ครับ
โอเค ให้ไปก็เข้ามาอ้าย เวลาลงนี่คือถอยลงกันบ่อ้าย แม่นปะ
ลงทางนั้นเจ้าเอาแล้ว
อ้ายลงก่อนเด้อ
บ่แล้วเจ้าลง ค่อยลง เจ้าลง
บ่ อ้ายอยู่ข้างหน้า
ลงพร้อมเดียวแม่
อ้ายอยู่ข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวนะพี่นาย เดี๋ยวขยับให้ เดี๋ยวขยับให้ มันสั่น มันสั่น เดี๋ยวมันไหล เดี๋ยวขยับรถให้พี่นายก่อน เพราะพี่นายมาแล้ว เดี๋ยวมันสินั่น โอ้ เสียวเลย เพราะว่ามันเป็นภูเขานะทุกคน นี่ เวลาลงเขาถอยลงเล่นมา มาถึงแล้ว เพราะว่าทางมันจะเป็นทางชันนะทุกคน เป็นทางชันเนี่ย คันจอดเนี่ย ย่านไหลลงแน่นะ ย่านเบรกมือเอาบ่อยู่ครับ ชันอยู่เด้อนี่ เด้อนี่ นะครับ เป็นทางชัน สวัสดีครับเอื้อย
สวัสดีครับ
อ่ะ ไปข้างใน เย็นๆ ข้างในนะ
จริงอ่ะ
ย่านเอื้อยจอด ย่านมันไหลมานะ
อ๋อ บ่ไหล ไอ้ปลดเบรกมืออยู่ เพิ่นไอ้เพนเหรอบ่
ยังเลย เพิ่นติดอันอยู่
อะไร
เพิ่นติดอะหยังนะ ติดยึดโยมอยู่ไง เอ้ย เอ้ย แม่น ติดโยม เดี๋ยวเราเข้ามาพี่อะ
เข้าทางไหนเนี่ย อ๋อ นี่เหรอที่ขึ้นมาทำกัน
แม่น นี่ไง ห้องน้ำ
ขึ้นมาทำอีหยังกัน
เพิ่นเฮ็ดกุฏิบ่นี่ มา มาเลย โอ้ยนี่คือจานอยู่นี่ อ๋อ แก้วไหละผ้าได้ ไหละผ้าก็ได้
พี่เพชรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับไอเพชรสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไหนบอกว่าจะไปเกี่ยวข้าว มาเลย
บอกเราหลักหนีหลักหนี
ฮะ
ไปเกี่ยวข้าวพี่นะว่า พี่ว่าจะแวะเข้า
อ้าวขอโทษครับ
อุตส่าห์เอาไปมาเห็นไหมเด็ก
อ๋อเดี๋ยวบอกว่าไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยว
หามีดก่อนหามีด คิดว่าเจ้าต้องมานี่เลยมาล่ะ
อ๋อ
โยมคุณพ่อคุณแม่เลย
อ่า เย็นมั้ยอ่ะนั่ง
อ่าแล้วจะมาทำอะไรล่ะ ถามได้แล้วที่มานี่มาทำอะไร
เนาะจะให้ใส่ซองเนาะมีนาเอ้ย
เสียงผู้ใด
โอ้โยมเป็นมานะ โยมไปละ มาทำบุญด้วยกันนะครับก็ขอให้ทุกคนได้บุญด้วยกันนะครับพี่นาก็มาถึงได้นะครับผมตามมา